โตสองคืนนี้ครับแต่ว่าติดหินครับ
โอ้
<laughs>
<laughs>
โอ้ยกลัวคุณสิว่าลงแม่ ติดหินครับติดหิน
ไปลูกเอา
เสียกว่ามีให้เขาต้องเอาเสียกฟางดักเสียกฟางใหญ่
ครับ
อืมเฮ็ดสายแห ว่าเขาไม่อยากลงน้ำนะ
ไป
หมันคือเขา
วันนี้ วันนี้ใช่ไหมเทศปลาสานะครับ บอกว่า อันนี้ก็ปลาไหลแห้ง
ปลาไหลปลาไหล ปลาไหลในเนาะปล่อยหมดแปดหมื่นเนาะ พันหาว่าเสียนะครับพันหาว่าเสียว่ามีปลา มันมาเมื่อไหร่มันตึกสองคน มันเอาแหหน่อยตึก มันไม่ได้
เออ ก็บ่ได้อีหลี
มันแหใหญ่ลงแหใหญ่ลง
เอาแห่ห้างครับ
แหห่างลง มันยังอีท่านมัน เหตุการณ์ว่านแหเนาะ ต้องยกให้พานจ่อยเลย
คุณๆนะครับคนนี้จังจากลงคลิปที่แล้วไปนะครับ คำคมเอียงก็
นะ
เอ้ยวลีเด็ดเอียงก็ ถ้าบ่ถ้าบ่ถ้าแหบ่สิจอมเอียงก็เอา
นี่ยัง ถ้าแหถ้าแหบ่สีกจอมเนี่ยมันแม่นพรานจ่อย
ครับ
นี่ ออกฮอดซ่องเจ็ด บอกกันเลย
อันนี้คือวลีเด็ดของเพิ่นนะครับ
หันว่านแหนี่ หันสิมาโกโดเกเรนี่โอ้ย ทีม ออกมา
ไม่ยับเข้าไปอีกก็ว่า
โอ้ย เปียดแหเนาะ
โอ
อ้วน้
เอา
อันนี้มันของ
ออกว่าเบิดเด้อ มึงสายเฮียครับ
สายแหครับสายแหประดิษฐ์เอง ใหญ่มัดมีก็เลยเอามาใส่ ถึงแหแล้วก็ไปเขามัดมีเขา
อ่า
เอาคือว่าไฟเห่า <laughs> วันนี้
ปล่อยเบิดได้เท่าใดก็เบิดหมื่น
เด้
หมื่นบาท
แปดพันเจ็ดพันกว่า
เจ็ดพัน เจ็ดพันนะครับ มาเบิ่งกัน มาสิคุ้มค่าวะ
อืม
ว่าแม่น ว่ามีคนมาเอาก้อนหรือบ่
บ้าโทนอนเฝ้าปะนี่เนาะ แต่ว่าคือบ่ไฟวะ
คุณดิคุณดิไผอยู่คือไผเหีย
เอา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  ขออย่างเดียวครับเจ้าของเจ้าของหิน
ของก็ลงนะ
อันของหินนี่ โอ้เอาได้กินได้กิน สัญญาณบอกทีดีแล้ว
อันนี้บาทแรกนะครับ
ขึ้นจอมครับ อุ่นแล้ว
ตัวแรกครับ โอ
โตส้องคืนนี้ครับแต่ว่าติดหินครับ <laughs> โอ้ยกลัวคุณสิว่าลงแม่ ติดหินครับติดหิน
ไปลูกเอา
โอ้ย โอ้
ปลาปลาจักปีก่อนดิ โลกจะไปแต่แต่ลงจะถึง
ปีหนึ่งพอดี
ปีหนึ่งครับ
โอ้ขาด ขาดขาดรถ
โอ้โอ้ยอย่าพูดวางกัน
โอ้ย กูไม่อยากลงน้ำเนาะ
โอ้ เด้อืม
มันคือเก่า
โอ้
อืม
ปลาขังไว้
บานครั้งไว้ไหม
แต้ม
สองสี่หกเจ็ดแปด
สี่แต้ม สี่ห้า หก หกแต้มครับ
ทางไว้บ่ได้ลงเฮ็ดเลย
เอาอีกอยู่ดิ
เดี๋ยวเด้
ฮะ
ค่ะ
เอาอีกอยู่ดิ
เดี๋ยวเต็มมือ
เอามึงจะไปแพ้นี่
เอาไป ให้ยาย เดี๋ยว ยายหน่อยเอานะ
เอาอีกบาทหนึ่งครับอีกบาทหนึ่ง
เอาอีกบาทหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอชมอีกบาทหนึ่งนะครับ มาครับรุ่นบาทซองกัน
ไม่ใช่เป็น
ให้ละ
เพิ่งบาทสองครับ
เฮ้ยมันคือหมุนลวดนะท่าน
ตัวไม่แปดตัวตัวที่แปดไปใส่
<laughs> ว่าทั้งหมาเอาไป
นี่ทำมันละ
มันไม่เจ็ดบ่ไม่สำนันแหละ ไอ้จ้อยนับ ลวดซื้อๆบ่เมื่อกี้
เนี่ย บาทสองครับ
มาครับมาลุ้นบาทสองกัน
วันนี้มีลูกสาวกับมาเด้อ
เมื่อโปรโมทเจ้าของในตัวเนี่ยเอาให้โปรโมทเจ้าของในคลิปนี้เลย
เอา เอาอีก วันนี้มีลูกสาวกับมาได้กินปลาฟรีครับลูกสาวลูกสาวงามกินปลาฟรี
หนูบ่าวโสดนะครับ
ไอ้กันรอนอ
<laughs> ไป
โอม
โอ้มันแห่บัวใหญ่ปานใดเอ้ยเก้าสอบบ่เพิ่นนี่
เราสอบ
บ้านเปล่าว่านั่นล่ะบ้านบ่เมื่อยอยู่แต่มัน
มันบ่ถือ ไปวันแล้ว
ต้องเอาสิบ สิบเอ็ด
ออกมา หัว
มาครับมาลุ้นกัน
มา
ปลานิ่นถือบ่นอปลานิ่น
มาเอาปลานิ่นเอาแต่ปลาตะเพียน เอามาสักหน่อย
เอา ถ่วมไปยันมือกูลงหมู่วัน
อืม แม่น
เอาอีดิ ส่วนไพ่เหรอ เอาแล้วครับบัดนี้
ไข่ว่าซั่น
ของเดียวครับ เอาหน้าอย่าติด
นะครับมาลุ้นมาชมกัน
อย่าอย่าติดหินกับพ่อ
เจ้าคือว่าลง
บัว กูบ่ลงเลย อ่ะน่าจะโดน โอ้ยงาไหม
ปลาใหญ่บ่นี่ โอ้เห็นอยู่เปล่าอันปลาใหญ่
เอาละครับติดหินนะครับ
เจ้าดึง ลงมานี่
ดึงเลย นี่รุดแล้ว
ปลา เจ้าเฮ็ดคักแท้
ไว้จูนเอากันเลยตัว
โอ้จุน หนึ่งตัว
สอง
โอ้
สาม สี่
อืม เปิดดู
ห้าครับบัดนี้ห้า
ปลาตะเพียนล้วนๆเลยครับ
อืม พ่อมันพอแล้วพอแล้วแบงพี่แบงน้อง มันจะภาษา
เอา เอาปิดคลิปไปเลย ปิดคลิปให้นี่
มาเด้อครับลูกสาวงามกินฟรี ไอ้กันรอเนาะ พอแล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ